สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับสมายอีกแล้วนะคะ วันนี้สมายจะพามาชมห้อง Superior Room ที่วารินบีชรีสอร์ทนะคะ นี่รอบๆบริเวณห้องจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ลักษณะของห้องนี้จะเป็นลักษณะของคล้ายๆกับตึกแถวนะคะ อยู่ติดติดกันเลย การเดินทางก็คือถัดจากล็อบบี้มาจะเป็นสระน้ำเลี้ยวซ้ายมาจะเป็นห้อง Superior เลยนะคะ ด้านในก็นี้จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีมินิบาร์บริการให้ มีเตียงนอนสำหรับ King Size นะคะสำหรับ 2 ท่านนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของห้องน้ำแล้วก็ระเบียงด้านหน้านะคะ คอยบริการให้ด้วย ห้องทุกห้องในส่วนของ Superior จะเป็นห้องแอร์ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็นี่จะมีทีวี แล้วก็มีน้ำดื่มบริการให้ในมินิบาร์ด้วยนะคะ และก็ที่สำคัญจะมีไดร์เป่าผมให้ด้วยในส่วนของห้องประเภทนี้นะคะ นี่แล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะเป็นมุมชากาแฟ แล้วก็ในส่วนของเครื่องทำน้ำร้อนนะคะ มีบริการให้ด้วยเหมือนกันนะคะ โดยรวมห้องนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ แล้วก็จะมีชั้นวางของสำหรับตั้งของนี่ด้านหน้าเตียงแบบนี้เลยน่ารักมากๆ แล้วก็จะมีในส่วนของผ้าเช็ดตัวให้ด้วย แล้วก็ผ้าเช็ดผมนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับห้องนี้ถูกใจลูกค้าทุกท่านไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทริปหน้าไปแน่นะคะ แล้วก็มาชมกันใน EP หน้าว่าสมายจะพาทุกท่านไปชมห้องประเภทไหนของวารินหรือว่าของรีสอร์ทอื่นๆนะคะ อย่าลืมติดตามทริปหน้าไปแน่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สมายขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกท่านคะขอบคุณมากที่รับชมสวัสดีค่ะ